พี่น้อง อลังการคักเด้อพี่น้องเด้อมึงกำลังใจจากพี่จากน้องไปให้อันกำลังใจระเบียบวาทศิลป์พี่น้องงานงิ้วขอนแก่นพี่น้องเอ้ย คนล้านแปดพี่น้องคิดเอามึงเอาโอ้คนอ่อนซ้อนพี่น้องเออเออคอยจะ เสียดายเขาบอกได้ไปอยู่ร่วมในงานนะพี่น้องทุกสิคักทุกสิม่วนนึกว่ามึงนึกว่าพูนะ คนขับไปเมืองพูนะโอ้ยขนาดว่าลานบักกว้างพี่น้องยังแน่น คืออลังการจริง เออ บ่ว่าได้พี่น้องเอ้ยไปหม่องใดก็ยากการแสดงการแสดงของระเบียบวาทศิลป์คือไปที่ไหนเนี่ยคือปัง เพราะคุณให้การตัดสินใจเพราะเป็นหมอลำที่แบบว่า ถึงจะ เป็นวงหมอลำที่แบบทันยุคทันสมัยปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยแต่ยังคงมีกลิ่นอายหมอลำและวัฒนธรรมทางภาคอีสานไว้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ อันนี้คือจากที่แม่ผู้ใหญ่ไปเมืองละละเอกลักษณ์ของระเบียบวาทศิลป์นี่คือตรงนี้แหละพี่น้องเออและแม่แม่ในหลายๆคนเนี่ยก็ให้กำลังใจเต้ายงเต้าหยองให้พ่ออุ้งพ่อเอะให้ทีมงงทีมงานในระเบียบวาทศิลป์อืมเพราะนักร้องศิลปินดาราอยู่ในวงระเบียบวาทศิลป์นี่คือเลิศคือเป๊ะคือปังคืออลังการพี่น้องเออ กล้าพูดค่ะแม่ผู้ใหญ่ปูนากล้าพูดค่ะเพราะไปสัมผัสมาแล้ว เวลาบอกว่าแม่นว่าจะจากปากแม่ผู้ใหญ่อย่างเดียวนะคะให้ทุกคนเมืองเอาค่ะภาพที่แม่ผู้ใหญ่เอามา เป็นประกอบในการเฮ็ดคลิปในครั้งนี้มาประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้น้องเมืองนี่คือเลิศพี่น้องเอ่ยเออแล้วบัดนี้แม่ผู้ใหญ่นี่ก็ตั้งหน้าตั้งตารอละได้วันที่เก้านี่ที่หมอชิดสองแม่ผู้ใหญ่ก็ตั้งหน้าตั้งตารอแล้วเออ แล้วหมอชิดสองทุกคนเชื่อว่ามาเนี่ยคนก็แน่นก็เต็มพื้นที่จริงๆอืม นี่เมืองเนี่ยโอ้ขอสะอ่อนงานงิ้วขอนแก่นพี่น้องมูนะคุณพ่อแม่พี่น้องไปให้กำลังจุงกำลังใจให้การต้อนรับการต้อนรับเออความอบอุ่นนี่แหละเขาเรียกว่ากลิ่นอายแล้วก็บรรยากาศการดูหมอลำทางภาคอีสานจะเป็นแบบนี้จะนั่งปุ๊บคนยืนก็ยืนอยู่รอบข้างอืม แล้วก็สิมีช่วงหน้าเวทีไว้ให้เต้นเออคนอยากเต้นอยากม่วนหน้าหน้าเวทีก็เอาไว้รอบดึกๆนะ <laughs> เออช่วงหัวค่ำนี่ก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนมาหลายเนาะก็เออเพิ่นก็นั่งกันก็สิไปนะบ่ได้นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าวิธีไอ้วิธีการนั่งดูหมอลำแบบตามภาคอีสานก็จะต่างกันจากกทมนิดนึงเออเอามาฝากพี่ฝากน้องมาเฮ็ดคลิปประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องนี่ผู้ใดเห็นแล้วก็กดหัวใจให้รัวๆผู้ใดเบิ่งทางช่อง อันนั้นก็ กดอัน ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเผื่อบ่อยากพลาดกดติดตามแม่ผู้ใหญ่ไว้เลยค่ะเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่สิมาอัปเดตมาอันรายงานให้พี่น้องฟังให้พี่น้องทราบตลอดจ้ะสำหรับอัน คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องขาเดี๋ยวสิมารายงานอีกเด้อค่ะมีการเคลื่อนไหวอีกอย่างเกี่ยวกับระเบียบวาทศิลป์ค่ะสวัสดีค่ะ